โดยจังหวัดสงขลาจัดโครงการเชื่อมโยงการค้าเจรจาธุรกิจ กลุ่มจังหวัดภาคใต้อ่าวไทย โดยจัดการเจรจาธุรกิจ Business Matching แบบ on-site ครับนำผู้ประกอบการกลุ่มจังหวัดภาคใต้ ฝั่งอ่าวไทย พบนักธุรกิจต่างชาติ เพื่อเป็นการต่อยอดความสำเร็จทางธุรกิจ รับการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ ติดตามรายละเอียดครับ วันนี้นะครับที่โรงแรมเอสหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลาครับได้มีการจัดโครงการเชื่อมโยงการค้าเจรจาธุรกิจ กลุ่มจังหวัดภาคใต้อ่าวไทย กิจกรรมการจัดเจรจาธุรกิจ Business Matching แบบ on-site โดยได้รับเกียรติจากนายอภิชาติสารบันรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน และนางสาวฉัตรสุดาชุมแสง พาณิชย์จังหวัดสงขลากล่าวรายงาน โดยมีแขกผู้มีเกียรติ ผู้ประกอบการและสื่อมวลชนร่วมในพิธีเปิดงาน นางสาวฉัตรสุดาชุมแสง พาณิชย์จังหวัดสงขลากล่าวว่า กลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ได้มองเห็นความสำคัญของการสร้างโอกาสทางการตลาด และการเชื่อมโยงการค้า ซึ่งได้มีการจัดสรรงบประมาณให้แก่จังหวัดสงขลา จัดกิจกรรมการเจรจาธุรกิจขึ้น เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางการค้า สร้างโอกาสทางการตลาด และเชื่อมโยงการค้าการลงทุน แก่เกษตรกร กลุ่มเกษตรกร และผู้ประกอบการ SME กลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย และเพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพ เสริมสร้างความสามารถในการแข่งขัน และสร้างความสัมพันธ์ทางการค้าของผู้ประกอบการกับคู่ค้าชาวไทยและชาวต่างประเทศ ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับมีผู้ซื้อทั้งในประเทศและต่างประเทศกว่า 20 ราย และผู้ขายจากกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจำนวน 23 ราย เข้าร่วมเจรจาธุรกิจ โดยสินค้าที่นำมาร่วมการเจรจาธุรกิจได้แก่ สินค้าเกษตร เกษตรแปรรูป อาหารและเครื่องดื่ม อาหารทะเลแปรรูป และสินค้านวัตกรรม ซึ่งคาดหวังว่าจะเกิดมูลค่าจากการเจรจาธุรกิจไม่น้อยกว่า 10 ล้านบาทเลยทีเดียวครับ กลุ่มจังหวัดภาคใต้อ่าวไทย มีความเชื่อมั่นนะครับว่ากิจกรรมในวันนี้จะก่อให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจในพื้นที่ และสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มทางธุรกิจให้แก่ผู้ประกอบการได้อย่างยั่งยืน ไปฟังเสียงของพาณิชย์จังหวัดสงขลานางสาวฉัตรสุดาชุมแสงกันครับ
สำหรับกิจกรรมการเจรจาธุรกิจ Business Matching แบบ on-site นะคะวันนี้ที่ทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลาเป็นเจ้าภาพจัดขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นงบประมาณที่ได้รับจากกลุ่มภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะคะซึ่งก็มีทั้งหมดมาจากเริ่มจากชุมพรนครศรีธรรมราชสงขลาพัทลุงแล้วก็สุราษฎร์ธานีนะคะซึ่งวันนี้ก็จะมีทั้งผู้ซื้อนะคะผู้ซื้อซึ่งมาจากต่างประเทศด้วยซึ่งท่านผอ.สำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศนะคะณประเทศ มาเลเซียนะคะท่านผอ.โน้ตได้นำมานะคะก็เป็นชาวต่างชาติแล้วก็มีผู้ซื้อทั้งที่เป็นผู้ซื้อในประเทศไทยของเราด้วยรวมแล้วก็ประมาณ25รายผู้ซื้อส่วนผู้ขายก็เป็นผู้ขายใน5จังหวัดชายแดนโทษทีผู้ขายใน5จังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยก็รวมประมาณแล้ว43รายนะคะก็คาดว่ามูลค่าที่จะเกิดขึ้นนะคะก็ไม่น้อยกว่า10ล้านบาทนะคะสำหรับวันนี้นะคะแล้วก็จะมีต่อเนื่องนะคะซึ่ง เมื่อผู้ซื้อและผู้ขายมาเจอกันแล้วก็สั่งซื้อสินค้ากันแล้วในโอกาสถัดๆไปอะค่ะก็จะมีการเชื่อมโยงต่อกันไปเรื่อยๆนะคะซึ่งคาดว่าการเจรจาธุรกิจในวันนี้นอกจากจะเป็นออนไซต์แล้วนะคะก็ยังมีเปิดโอกาสให้มีแบบออนไลน์ได้อีกด้วยเพราะว่าสำหรับเพื่อเปิดโอกาสให้ทางผู้ขายที่มาในวันนี้นะคะได้มีโอกาสคุยเจรจากับผู้ซื้อที่ไม่ได้มาขายในไม่ได้มาซื้อในงานนะคะก็คิดว่ากิจกรรมนี้ค่ะก็จะส่งเสริมให้เศรษฐกิจนะคะในทั้งในพื้นที่5จังหวัดภาคใต้กลุ่มอ่าวไทยนะคะแล้วก็จะได้ช่วยให้ผู้ประกอบการกลุ่มเกษตรกรกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะหรือว่ากลุ่มวิสาหกิจแปรรูปอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะก็ได้มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นมีขีดความสามารถในเรื่องการค้าที่เพิ่มขึ้นแล้วก็สามารถที่จะเชื่อมโยงส่งสินค้าเพื่อส่งออกไปยังต่างประเทศได้เพราะว่าวันนี้เรามี สโลแกนที่ว่า better together ก็คือไปด้วยกันไปให้ไกลยิ่งขึ้นนะคะสู่ตลาดต่างประเทศค่ะสำหรับสินค้า GI ของจังหวัดสงขลาเรานะคะก็ณขณะนี้นะคะก็เราก็มีสินค้าที่ส่งเสริมให้เป็น GI แล้ว5ตัวตัวแรกก็คือส้มโอหอมควนลังนะคะตัวที่2ก็คือส้มจุกจะนะตัวที่3ก็คือ ปลากระพงสามน้ำทะเลสาบสงขลาตัวที่4ก็คือมะม่วงเบา สงขลาตัวที่5ก็คือไข่ครอบสงขลาเราสามารถที่จะสร้างสรรค์สินค้า GI ขึ้นมา ซึ่งจะเห็นว่าการเป็นสินค้า GI เนี้ยค่ะมันเป็นเครื่องหมายการันตีถึงคุณภาพของสินค้าสินค้าไหนก็ตามถ้ามี GI เป็นเครื่องหมายรับรองนั่นหมายถึงสินค้านั้นมีคุณภาพมีที่มาแล้วก็มีภูมิประวัติศาสตร์แล้วก็มีความเป็นมาอันยาวนานซึ่งการันตีให้กับทางผู้บริโภคแล้วก็ผู้ซื้อได้เลยนะคะว่าเป็นสินค้าคุณภาพท่านสามารถหาซื้อได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทำให้มูลค่าของสินค้าเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาเห็นชัดนะคะซึ่งสมมุติว่าเหมือน จากเดิมเนี่ยอาจจะมะม่วงเบาสงขลาราคาก็ไม่ได้แพงมากนะคะ แต่ณตอนนี้มี GI เข้ามาเนี่ยมะม่วงเบาสงขลาเนี่ยเป็นสินค้าที่เป็นความต้องการของตลาด แล้วก็ได้มูลค่าเพิ่มขึ้น อันนี้เห็นชัดๆเลยนะคะ
ก็เป็นวิธีการเพิ่มช่องทางทางการค้านะครับ สร้างโอกาสทางการตลาดและเชื่อมโยงการค้าการลงทุนแก่เกษตรกร ในโครงการเชื่อมโยงการค้าการเจรจาธุรกิจกลุ่มจังหวัดภาคใต้อ่าวไทย โดยมีการจัดการเจรจาธุรกิจ Business Matching แบบออนไซต์ขึ้นครับ